สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันนะคะกับหมอปุ้ม แพทย์หญิงศิรนาถสุขภาพดีคุณมีได้ค่ะ วันนี้นะคะ หมอจะมาให้ความรู้เรื่องโรคเก๊าท์ เพราะหลายคนถามหมอว่า เนี่ยทำไมสังเกตเลยว่า เป็นกรรมพันธุ์หรือเปล่าคะคุณหมอ และทำไมเป็นในผู้ชายมากกว่าผู้หญิงเยอะมาก หมอบอกให้เลยค่ะ โรคเก๊าท์เนี่ยผู้ชายเป็นมากกว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นสักสิบเท่าเลยนี่มั้ง เพราะว่าผู้หญิงมีฮอร์โมนเอสโตรเจนค่ะ ฮอร์โมนตัวนี้มันจะทำให้ขับยูริก โรคเกาต์ต้องรู้ก่อนมันคือกรดยูริกในกระแสเลือดสูง สูงถึงจุดจุดหนึ่งมันจะตกตะกอนเป็นผลึกอยู่ตามข้อ ส่วนใหญ่เป็นข้อนิ้วโป้งเท้า อืม แต่ถ้าเกิดว่าเรามีฮอร์โมนเอสโตรเจน ผู้หญิงเรามีฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยจะขับยูริกออกเยอะมากเลย ยูริกโดนขับออกทางไต ยูริกเป็น สารที่มันละลายอยู่ในน้ำได้ค่ะ อ่า มันก็เลยขับออกทางไตได้ กรดยูริกเนี่ย แต่ถ้าเกิดมันเยอะเยอะๆมากเนี่ยมันก็ขับไม่ทันน่ะ เออ หรือไตทำงานได้ไม่ดี ขับออกได้ไม่ดี หรือสร้างออกมาเยอะเหลือเกิน หรือกินอะไรไปเยอะเหลือเกิน อะไรก็ได้ทำให้ภาวะกรดยูริกมันสูงเนี่ย มันก็ทำให้มันคั่งแล้วตกตะกอนนะคะ เป็นผลึกตกตะกอนอยู่ อืม งั้นผู้หญิงอะดูสิคะ ไม่ ไม่เป็นหรอก เป็นโรคเกาต์ไม่ค่อยเป็นหรอก จนกว่าคุณวัยทอง เมื่อไหร่วัยทองคือฮอร์โมนเอสโตรเจนคุณลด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 จนแบบคุณป้องกันโรคเกาต์ไม่ได้แล้วอะอ่า แต่ถ้าเกิดยังอาสาวๆสวยๆใสๆอยู่เนี่ย อืม เออมันเอสโตรเจนที่มันสูงเนี่ยมันทำให้ขับยูริกออกทางไตได้ดีมาก ก็ผู้หญิงในวัยทำงานวัยกลางคนวัยทั่วไปที่ยังไม่วัยทองไม่ค่อยเป็นเกาต์ค่ะ อืม แต่ผู้ชายก็เป็นได้ค่อนข้างเยอะ แต่พอผู้หญิงหลังวัยทองมาแล้วก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์เท่ากับผู้ชายนะคะ ก็จะเป็นได้ เพราะว่าเอสโตรเจนหมดไปแล้ว แต่มาฟังเรื่องเกาต์เนี่ย เกาต์ก็คือโรคที่ปวดข้อ เป็นโรคข้ออักเสบชนิดหนึ่ง แต่ปวดข้ออย่างเฉียบพลันทันทีทันใด ไม่มีอาการบอกนำว่าฉันจะเป็นเกาต์ ณ วันพรุ่งนี้ฉันเป็นเกาต์ ฉันมีการเจ็บคอนำมาก่อน ไม่ ไม่ ไม่มี คือแบบพรุ่งนี้ฉันนัดกับเพื่อนจะไปเดินห้างกัน ฉันต้องโทรเลื่อนกระทันหันเลย เพราะว่าฉันปวดมากไปไม่ได้ คือเป็นอาการปวดข้อแบบเฉียบพลัน เขาเรียกว่า acute acute pain เลยอะ คือปวดข้ออย่างเฉียบพลัน ทันทีทันใดไม่มีอาการนำล่วงหน้า อืม แล้วทำไมล่ะคะ ทำไมถึงเป็นขนาดนั้น คือกรดยูริกคุณสูง แต่สูงมานานแล้วค่ะ แต่เจ้าตัวอาจจะไม่รู้ เพราะไม่มีอาการ กรดยูริกสูงขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ บางคนสูงเป็นสิบปีแล้วนะ สูง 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 จนถึงจุดจุดหนึ่ง เมื่อกี้หมอพูดแล้ว กรดยูริกมันจะละลายในน้ำได้ เออ มันละลายน้ำไง uric acid อ่ะ แต่พอมันถึงจุดนึงอ่ะมันก็ข้นตกตะกอน อ่ะคราวนี้ ก็เป็นผลึก อยู่ตามข้อข้อที่มักปวดเลยค่ะ แล้วอาการที่มักเริ่มแสดงเนี่ยเป็นข้อที่ไกลหัวใจข้อที่อาการจะเป็นตอนที่แบบ เอ่ออากาศเย็นๆคือกรดยูริกชอบตกตะกอนตอนที่อากาศเย็นๆใกล้หัวใจจะจะ เต้นเร็วชีพจรจะเร็วแรงเขาบอกตรงไกลหัวใจจะเย็นที่สุดร่างกายเป็นอวัยวะที่เย็นตรงปลายเท้าจะเย็น อ่าแล้วก็ตรงอากาศอาการอากาศเย็นๆอ่าตอนเป็นตอนกลางคืนตีหนึ่งตีสอง อ่าจะปวดขึ้นมาอย่างกระทันหัน เป็นข้อเท้านิ้วโป้งประมาณนั้นนะคะข้อตาตุ่มข้อ เท้าข้อเข่าถ้าเกิดจะเป็นขึ้นมานะนี่คือเป็นเกาต์แอทแทคครั้งแรกคือจะปวดมากอืม นั่นแหละค่ะมันเกิดจากกรดยูริกไปไปเป็นผลึกอยู่แล้วผลึกยูริกนะมันจะแหลมเหมือนเข็มเลยอ่ะอ่าแล้วก็ปวดมากคนไข้ก็จะมีอาการปวดบวมแดงร้อน ครบอืม แล้วเราก็จะสงสัยว่าแล้วทำไมยูริกถึงสูงล่ะคะคุณหมอทำไมยูริกถึงสูงขึ้นมาทำไมบางคนเขาไม่สูงทำไมฉันสูง ต้องครับสิเนอะเพราะโรคนี้พบในผู้ชายเยอะ ทำไมยูริกถึงสูงครับ อืมก็คือ ลองคิดดูนะมันมีแค่สองแบบเท่านั้นเอง อันที่หนึ่งคือยูริกเนี่ยร่างกายเราสร้างขึ้นเอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บอกให้เลยอันที่สองจากการกินเข้ามาแล้วยูริกมันสูงก็คือมันโดนขับออกไปน้อย มันค้างอยู่เยอะ มันก็มีแค่นี้โดนขับออกไปน้อยหรือกินสร้างเยอะมันเลยอยู่เยอะกินเข้ามาเยอะหรือสร้างขึ้นเยอะคือจำนวนมันเยอะหรือโดนขับออกไปได้น้อยใช่ไหมมันก็เลยค้างอยู่เยอะมีสองอย่างอ่ะคือ input output คุณไม่ balance กันมันก็เลยดูเยอะ แต่เมื่อกี้หมอบอกแล้วว่าสร้างขึ้นมาเนี่ยจากร่างกายสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ งั้นบางคนไปคุม แต่เรื่องอาหารการกินก็จะยากค่ะมันก็ต้องหลายปัจจัยร่วมด้วยแล้วบางคนเข้าใจอาหารโอ้โหเลี่ยงทุกอย่างแล้วหมออาหารที่เรารู้ๆกันหลักทั่วๆไปอะไรบ้างคะเครื่องใน ก็ไม่กินแล้วนะคะอ่ะที่ที่รู้กันเป็นพื้นฐานที่เคยเข้าใจเครื่องในพวกถั่วต่างๆยอดอ่อนต่างๆอ่าพวกสัตว์ปีกๆต่างๆไอ้พวกนี้ค่ะเบสิกแล้วก็มียูริกอยู่ก็จริงเลี่ยงเท่าไหร่แต่คุณไปกินสิ่งที่บางคนไม่รู้เนี่ยก็เป็นค่ะไอ้พวกนั้นก็มีเขาเรียกว่ากรดยูริกเนี่ยมันคือมาจากสารตั้งต้นคือพิวรีนพิวรีนคือสารพิวรีน อ่าสารพิวรีนนี่มาอยู่ในร่างกายตรงนิวเคลียสของเซลล์เลยค่ะงั้นกรดยูริกเนี่ยคือร่างกายเราสร้างขึ้นเองที่เมื่อกี้หมอบอกแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือเซลล์ทุกอย่างเนี่ยต้องมีการทำลายเซลล์เกิดตายเกิดตายมีการทำลายของเซลล์แล้วพอมีการทำลายเซลล์เนี่ยสารพิวรีนอยู่ในนิวเคลียสที่จะมันจะแบ่งตัวเป็น ดี เอ็น เอ อาร์ เอ็น เอ เนี่ยสารพิวรีนนั้นแหละค่ะถ้าร่างกายเรามีการทำลายเซลล์เยอะๆ เป็นโรคอะไรก็ได้เช่นทำลายเซลล์เยอะๆอะไรล่ะเป็นมะเร็งอย่างเงี้ยมะเร็งเนี่ยโหเซลล์เกิดเซลล์ตายเยอะมากเลยนะมะเร็งเซลล์บวมบานมาไม่รู้กี่เท่าของคนทั่วไปเป็นลิวคีเมียเป็นมะเร็งเป็นโรคอะไรที่เซลล์มันผิดปกติไปเนี่ย โหยูริกสูงในร่างกายเลยค่ะ หรือแม้แต่โรค เอ็น ซี ดี ที่ยุคณปัจจุบันนี้คนไม่ค่อยรู้กัน โรคนี้ล่ะค่ะทำให้เกิดกรดยูริกสูง เพราะมีการอักเสบของเซลล์ เซลล์มีการเกิดและตายมีการเสื่อมมีการสร้างมากหลอดเลือดอักเสบมีการสร้างเซลล์ นั่นแหละค่ะเกาต์จะผลิตยูริกสูงมาก และมีการขับยูริกออกที่ไตน้อยมาก เพราะว่าคุณน้ำตาลในเลือดสูง เนี่ยหมอกำลังจะโยงมาให้ฟังว่า บางคนเข้าใจว่าไม่กินไอ้พวก เอ่อตัวยอดอ่อนยอดกระถินสะเดา ไม่กินเอ่ออาหารทะเล ไม่กิน อันนั้นคือที่แบบเบเบอ่ะ แท้จริงคุณนี่โหเป็นโรค เอ็น ซี ดี เบาหวานความดันไขมัน อ้วนลงพุง นี่แหละค่ะ สาเหตุของเกาต์หลักๆเลย งั้นสาเหตุของเกาต์เนี่ยมันเกิดจากการอักเสบของเซลล์ แล้วมันก็มีต้องมีการสร้างและทำลายของเซลล์ แล้วเซลล์ที่มันโดนทำลายเนี่ยมันจะมีสารที่นิวเคลียสที่โดนทำลายเนี่ยคือสารพิวรีน สารพิวรีนเนี่ยคือเป็นสารก่อ เป็นตัวตั้งต้นของยูริก แล้วยูริกพอมันเยอะๆๆก็ตกตะกอน เข้าใจหมอไหม คือเซลล์โดนทำลาย นิวเคลียสในเซลล์มี มีสารพิวรีน พิวรีนก็มันเป็นยูริก ยูริกก็ละลายน้ำอยู่ในกระแสเลือด คนทั่วไปก็มีอยู่เลเวลหนึ่งระดับหนึ่ง สาม สี่ ห้า อ่า พอมากขึ้นเป็นหก เป็นเจ็ด เป็นแปด เป็นเก้า ตกตะกอน อ่า ไปเจาะยูริก โอ้โห ฉันเจ็ดแน่ ฉันแปดแน่ เลเวลนั้นแล้ว อ่า สูงแล้ว ชั้นเจ็ด ชั้นแปด ชั้นเก้าแล้ว ตกตะกอนที่ข้อแล้ว ก็เป็นผลึกกรดยูริก ก็เรียกว่าปวดข้อเป็นเกาต์แล้ว แต่บางคนแค่ uric acid สูง ผลเลือดสูง แต่ยังไม่ได้มีอาการปวดข้อ ยังไม่ได้เป็นเกาต์ขนาดนั้น แต่เป็นแค่ยูริกสูงธรรมดา ยังไม่ได้เป็นโรคเกาต์ เป็นแค่ยูริกสูงเฉยๆ งั้นบางคนแค่ไปเลี่ยงอาหารไหนบ้างล่ะ ที่เรารู้กัน เครื่องในสัตว์ อาหารทะเล ผักยอดอ่อน ถั่วต่างๆ กะปิน้ำต้มซุป ซุปก้อน อ่า อะไรพวกเนี้ย ซึ่งเลี่ยงพวกเนี้ยค่ะ ได้ประโยชน์ไม่ค่อยมากหรอก สิ่งที่ต้องเลี่ยงคือน้ำตาลฟรุกโตส พอหมอพูดถึงน้ำตาลฟรุกโตส คนบอก เฮ้ย มันอยู่ในผักนี่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ผัก มันอยู่ในผลไม้นี่หมอ น้ำตาลฟรุกโตสอ่ะ ใช่ค่ะ แต่ในผลไม้ไม่ต้องเลี่ยงเลย มันปลอดภัยมาก เพราะน้ำตาลฟรุกโตสในผลไม้มันมาพร้อม ไฟโตนิวเทรียนในผลไม้มันมาพร้อมไฟเบอร์ในผลไม้ แต่คุณอย่าไปคั้นน้ำกินแต่น้ำส้มหนึ่งแก้ว เอาไฟเบอร์ออกนะคะ อันนั้นไม่ได้แล้วนะคะ เอ่อ ไปซื้อน้ำผลไม้กล่องไม่ได้แล้วนะคะ หรือไปซื้อน้ำหวานๆดื่มตามร้านสะดวกซื้อ นั่นคือ high fructose corn syrup เป็นน้ำตาลข้าวโพด อย่างนั้นไม่ได้นะคะ นั่นแหละค่ะ ตัวกระตุ้นเกาต์เลย เออ ซึ่งคนไม่รู้เรื่อง บอกว่า เอ้ย ฉันก็มาเลี่ยงเครื่องในสัตว์แล้ว ฉันก็เลี่ยงสัตว์ปีกแล้ว ฉันก็เลี่ยงยอดอ่อนแล้ว ตัวหนักเลยแหละค่ะ ตัวนี้ และช่วยเลี่ยงแอลกอฮอล์ด้วย แอลกอฮอล์เป็นสารตั้งต้นของพิวรีนได้สูงมาก เออ แอลกอฮอล์มีพิวรีนสูงมาก ซึ่งเป็นสารตั้งต้นของ ของยูริกอะ ช่วยเลี่ยงแอลกอฮอล์ ถ้าคุณจะหายจากเกาต์นะ หนึ่ง หยุดแอลกอฮอล์ อันที่สอง หยุดน้ำตาลฟรุกโตส กินผลไม้ได้เลยค่ะ แต่ เอาผลไม้คั้นกากทิ้งไม่เอา ห้ามกินผลไม้เป็นลูกๆ อย่ากินแบบน้ำผลไม้คั้นไม่เอา อย่ากินเป็น high fructose corn syrup ขนมกรุบกรอบตามถุงไม่เอา น้ำผลน้ำหวานๆตามร้านสะดวกซื้ออย่างนั้น high fructose corn syrup ทั้งนั้นกระตุ้นให้คุณมีการเซลล์อักเสบในร่างกายเกิด เอ็น ซี ดี และเกาต์ยูริกคุณสูง การที่เกิดน้ำตาลในเลือดคุณสูง น้ำตาล high fructose corn syrup เข้าไปในเลือดเนี่ย กระตุ้นทำให้ร่างกายขับกรดยูริกได้น้อยมาก ร่างกายจะขับกรดยูริกน้อย เหมือนเราเป็นภาวะ menopause อะวัยทองขึ้นมาซะอย่างนั้น อ่า แต่เป็นผู้ชายอย่างเงี้ยขับกรดยูริกน้อยเป็นเกาต์ขึ้นมา ผู้ชายกินแอลกอฮอล์อีก ผู้ชายดันไปกิน เออเหนื่อยเพลียขอตอนขับรถทางไกลขอน้ำหวานๆปึ๊บมีผสมเกลือแร่นิดนึงตั้งชื่อ อ่า นิดหน่อย โอ้มี อ่า อะไรขึ้นมา โอ้สบาย มันไม่ใช่ พวกนั้นแหละค่ะกระตุ้นทั้งนั้น และช่วยออกกำลังกายสม่ำเสมอด้วย เพราะช่วยอะไรคะ ระบบไหลเวียนดี อ่า เลือดไหลเวียนดี ขับยูริกออกที่ไตได้ดีขึ้น กินดื่มน้ำเยอะๆด้วย เพราะดื่มน้ำทำให้เลือดไม่ข้น เลือดไม่ข้น ปัสสาวะออกเยอะ ขับกรดยูริกออกเยอะ ทั้งหมดทั้งมวลหมอจะมาย้ำว่าไม่ใช่เลี่ยงแค่อาหารที่เราไป search หาได้ง่ายเกาต์เกิดจากเอ่อกินอะไรห้ามกินอะไรในเกาต์มัน อาหารทะเลใครๆก็หาได้ค่ะยอดผักอะไรกันง่ายค่ะ แต่ช่วยเลี่ยงน้ำตาลค่ะ และช่วยลดการเกิดคุณไม่เป็นโรค เอ็น ซี ดี อะค่ะคุณก็จะไม่เป็นเกาต์ แล้วก็อาหารที่หมอจะย้ำวันนี้นะอาหารที่ช่วยป้องกันเกาต์นะ ก็คือเหมือนอาหารที่หมอเคยบอกว่าสุขภาพดีอะ อะไรคะกินวิตามินซีสูงๆลดการอักเสบของเซลล์มะขามป้อมพริกหวาน กลุ่มมะเขือเทศพวกนี้มีไลโคปีนลดการอักเสบมีวิตามินซีสูงๆอืม โอเมก้าสามลดการอักเสบของเซลล์ flaxseed chia seed ถั่ววอลนัทกินได้หมดเลย อ่าพวกนี้ค่ะช่วยหมดเลยน้ำขิงก็ช่วยนะคะลดการอักเสบแถมไปดูคลิปขมิ้นชันของหมอเลยขมิ้นชันนี่มีการศึกษาเป็นหมื่นการศึกษาแถมเรื่องเกาต์เรื่องการอักเสบของข้อดีมากกินขมิ้นชัน จะลดการอักเสบได้ดีมาก อ่าแต่ขมิ้นชันจะกินให้ดูดซึมได้ดีต้องผสมพริกไทยสารคิวโคมีนผสมกับเพปเพอรีนจะดูดซึมได้ดีเพิ่มขึ้นอีกหลายร้อยเท่า ดีมากไปกลับไปย้อนดูคลิปขมิ้นชันหรือกินชาเขียวอันนี้ก็เป็น antioxidant เนี่ยคนเป็นโรคเกาต์เนี่ยหนึ่งปรับพฤติกรรมทั้งหมดหาย เอ็น ซี ดี แล้วก็กินพวกเนี้ยที่หมอเล่าออกกำลังกายซะ ใช่ไหมคะ ออกกำลังกายซะดื่มน้ำเยอะๆ กินโอเมก้าสามเยอะๆ ไปดูคลิปโอเมก้าสาม หายากดูไล่ในดู YouTube เลยโอเมก้าสามคือหมอจะพูดเลยอาหารอะไรที่โอเมก้าสามบ้างประโยชน์ของโอเมก้าสามอ่ะดูคลิปเรื่องชาเขียวแนะนำให้กินชาเขียวเลยค่ะ เขามีการศึกษาเลยว่ากินชาเขียววันหนึ่งประมาณสองแก้วลดกรดยูริกได้ชัดเจนมาก กินขมิ้นชัน ดูคลิปขมิ้นชัน ดูคลิปชาเขียวของหมอซะ ลดการกินน้ำตาล ลดการกินแอลกอฮอล์ แล้วอาหารที่พวกนั้นน่ะเอจิปาถะห้ามกินไอ้พวกนั้นน่ะมันเป็นเบสิกมากเลยค่ะ ถ้าเรากินจนเราหายโรค เอ็น ซี ดี หายอะไรพวกแล้วเนี่ย พวกนั้นมันก็กินได้ มันไม่ขนาดนั้น แต่ลดพวกแอลกอฮอล์หลักๆเลยค่ะ ลดที่หมอพูดทั้งหมดหลักๆพวกนั้นไป นะคะ เกาต์นี่มันเป็นเหมือนโรคเตือนเรามาแล้วนะ ว่าเฮ้ยหลอดเลือดเราอักเสบแล้วนะ มีการอักเสบของเซลล์จนเซลล์ตาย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 จนมีการ สารพิวรินในนิวเคลียสมันเยอะอะเยอะกว่าคนอื่นเขาเกิดตายเกิดตายเกิดตายเยอะจนคุณต้องสร้างยูริกออกมาเยอะ ร่างกายสร้างเองนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณไม่กินมันก็สร้างเอง คุณต้องรู้ก่อนมันคือมันเกิดจากการตายของเซลล์ในนิวเคลียสมันออกมาเป็นสารตั้งต้น แสดงว่าคุณมีการอักเสบในร่างกายเยอะแล้วนะคุณปล่อยไว้ไม่ใช่เป็นแค่เกาต์คุณจะเป็นโรคอื่นๆตามมาเป็น เอ็น ซี ดี คุณจะเป็นสโตรกเส้นเลือดอักเสบเส้นเลือดหัวใจเส้นเลือดสมองตามมานี่เขาแค่มาเตือนๆคุณก็ต้องรีบรักษาซะค่ะ ปรับพฤติกรรมทั้งหมดค่ะ นะคะวันนี้หมอมาเพื่อย้ำว่าเกาต์เนี่ย เราแค่เป็นแค่แค่ที่เราเข้าใจว่าโรคลดลดนั้นลดนี้แล้วก็เป็นมาใหม่อีกแล้วอะไรยังไงหายขาดได้ค่ะคุณเปลี่ยนพฤติกรรมเลย กินอาหารใหม่เลย คล้ายๆแบบประมาณ plant-based whole food เลยแต่กินเนื้อสัตว์ได้นะคะแต่ลดให้มันน้อยๆหน่อยเพราะเนื้อสัตว์ทำให้เกิดการอักเสบเยอะ โปรตีนจากพืชผักจากถั่วจะดีมาก นะคะก็ฝากเอาไว้ ค่ะถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หมอด้วยเป็นกำลังใจให้กันค่ะ ติดตามหมอได้นะคะทางแฟนเพจหมอปุ้มแพทย์หญิงศิรนาถสุขภาพดีคุณมีได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ